สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับฟาร์ม MAP Anime Champions Simulator เนาะทางเรามีบริการรับหาเหรียญ Talent Token นะครับ เอ เอฟ เค สุ่มตัวแบก raid หาหินประจำด่าน หา skin cosmic เนาะก็คือการันตีว่าได้ skin cosmic แน่นอนนะครับ ราคาถูกปลอดภัยงานไวแน่นอนเนาะลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับ เอาละผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเนาะวันนี้เราก็กลับมาอยู่ใน map Anime Champion Simulator นะครับก็ อ่ะวันนี้จะมาลง Tower เนาะเพราะว่าอัปเดตนี้เขา ไม่มีอะไรให้เราทำเลยนะครับสำหรับอ่า player ที่ ค่อนข้างที่จะ end game แล้วเนาะก็อย่างผมก็แบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็แค่เปิดไข่ไปเฉยๆแบบไม่มีอะไรทำเลยนะครับอัปเดตนี้แบบจริงๆศูนย์เลยนะครับสิ่งที่มี <laughs> ให้ทำก็คือให้เคลียร์ quest ฮาโลวีนใหม่เสร็จเคลียร์ quest ด่านใหม่เสร็จแค่นั้นก็เสร็จแล้วครับ ที่เหลือก็คือเปิดไข่อย่างเดียวเนาะเพราะว่าเศษด่านใหม่ก็ยังฟาร์มไม่ได้นะฟาร์มได้แค่จากบอสมันก็ยังไม่ได้แบบ เยอะขนาดนั้นเนาะก็ มาเข้าเรื่องเลยดีกว่าวันนี้เราก็จะมาลง Tower นะครับก็ อันดับหนึ่งนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเนาะมีสองคนนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ามีสองคนเนาะ ที่เหลือก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับ อ่าส่วนมากก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบหก อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวรอดูกันดีกว่าว่าเราจะติดบอร์ดไหมก็สำหรับผมนะครับ ก็บอร์ดนี้ผมใช้ทีมตีบอสตีเนาะก็อยู่อันดับสิบหกนะครับ ก็คือมีตัว ประมาณนี้เนาะก็ผมอาจจะใส่ กรตัวนี้แทนตัวนี้นะครับอ่าก็เลยติดอยู่อันดับสิบหกเนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับทีมตีบอสผมก็ติดบอร์ด จี พี เอส ได้ก็ ไม่ยากเท่าไหร่นะ แล้วก็บอร์ด นี้เราน่าจะ ผมผมว่าน่าจะติดประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบหกเนี่ยครับนะเดาเฉยๆนะครับส่วนตัวว่าประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบหกเนาะก็ไป ลองดูเลยดีกว่า เหมือนเดิมนะเปิด buff damage ด้วยเนาะเพราะว่า buff damage มีผลในดันอ่า tower นะครับใน tower เนาะ ทีมประมาณนี้นะครับเป็นกอนนะครับ กอตลี่เนาะแล้วก็มี อ่าอุราฮาร่ากอตลี่นะครับแล้วก็มีกิยูกอตลี่นะครับ อันนี้เป็นอุราฮาร่าธรรมดานะครับเป็น โกโจธรรมดาเนาะแล้วก็อันนี้เป็นจิริยะนะครับ นี่เป็นโจทาโร่เนาะ ที่ผมไม่ใส่อ่ากรหรือว่ากิยูขึ้นมาแทนเนี่ยเพราะว่ามันจะ ถ้าผมใส่ขึ้นมานะครับมันจะไม่เป็น Harmony สามเนาะแล้วก็ boost damage มันจะลดลงไปนะครับก็คือ ไม่คุ้มนั่นเองเนาะก็เลย เลือกที่จะใส่ตัวพวกนี้ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าผมทำมากิมะ buff ดำได้ก็เอามาแทนอ่าโจทาโร่ได้เนาะหรือว่าหากร เป็น buff อ่า Celestial ได้ก็เอามาแทนตัวนี้นะครับก็คือมันจะใส่ตัวซ้ำได้แค่ตัวเดียวเนาะ แบบว่าตัวคู่นะครับก็คืออุราฮาร่าผมใส่สองตัวก็คือได้แค่นี้เนาะถ้าผมอยากใส่ก้อนคือผมต้องหา buff ดำให้ก่อนแล้วก็ต้องเอาแทนอุราฮาร่านะครับ ประมาณนี้เนาะหรือว่าผมจะทำลิงขึ้นมาแทนอ่าโจโจทาโร่ก็ได้นะครับ แล้วก็เอามากิมะแทน จิริยะประมาณนี้เนาะ ดี พี เอส ตีบอสเราเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย นะครับ แต่ถ้าเกาะแตกเมื่อกี้แล้วผมกด skill พอดีน่าจะประมาณ หกร้อย กว่าเนาะ อันนี้ก็ชั้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เพราะว่าเมื่อวานเล่นจากร้อยเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ มาหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือตั้งใจว่าจะอัดคลิปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่ว่าลืมอัพเวลโจทาโร่เนาะ ก็คือเมื่อวานโจทาโร่เวลหนึ่งร้อยสิบนะครับ ลืมอัพเวลนั่นเอง แต่ตอนนี้ก็ลงไปครับ ชิวๆเลือดบอส อ่า สามสิบสี่จุดหก ที ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เยอะ เยอะ เยอะเลยแหละ อ่า แต่ว่าไม่ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับทีมตีบอสของเราตอนนี้เนาะ ก็คือทุกคนน่าจะผ่านชั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้แน่นอนนะครับ สำหรับ player ที่ end game เนาะ อ่า เราลองกด skill ดูนะครับ หกร้อย นะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าหลอด ulti ยังไม่เต็มนะครับ ถ้าเต็มอาจจะประมาณ เจ็ดร้อย เลย เนาะ ก็น่าจะประมาณ เจ็ดร้อย กว่าๆนี่แหละครับ น่าจะไม่เกินนี้เนาะ อาจจะ อาจจะโดน แปดร้อย บ้าง เพราะว่าถ้า ถ้าคีนี่ก็คือน่าจะแตะ แปดร้อย เก้าร้อย แน่นอนครับ ตรงนี้ก็ ulti เลยครับ เพราะว่าตายได้แน่นอนเนาะ มาเรียบร้อย ชั้นนี้ก็จะให้เป็น อ่า เหรียญแมวกับเพชรมานะครับ สองพันห้าร้อย เหมือนเดิมเนาะ เหรียญแมว ยี่สิบห้า เหรียญ ตอนนี้ก็ผ่าน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือ ไม่เกินที่เดาไว้เนาะ เป๊ะๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แต่ชั้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เราจะผ่านหรือเปล่า อันนี้ต้องลองดูนะครับ ก็คือ บอสเลือด สิบห้าจุดเอ็ด เอ้ย <laughs> สิบห้าจุดหนึ่ง ทีนะครับ ไม่เยอะ แต่ว่ามอนเนี่ยเลือดค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนาะ สามจุดสามหก สามจุดสามหก แล้วก็ ห้า ทีนะครับ ตัวนี้น้อยหน่อย หนึ่ง ทีเนาะ เฮ้ย อันติจะมานะ เรียกว่าอันติใส่บอสก่อนนะเหมือนเดิมเนาะ เหมือนที่เคยสอนไปในคลิปก่อนๆหน้านะครับ ว่าถ้าอันติจะมาก็คืออันติใส่บอสคุ้มที่สุดเนาะ อ่ะ เรากดอันติแล้วเราก็เดี๋ยวแยกไปตีมอน เฮ้ย อันนี้เกาะแตก โอเค อันติไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็จะได้ทำ damage ตอนเกาะบอสแตกเนาะ อ่ะ แล้วเราก็แยกไปตีเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ วิธีแยกนะครับ ก็คือกดปิด auto attack แล้วก็เปิดใหม่เนาะ ก็คือถ้ากดปิดเฉยๆเนี่ย มันจะไม่ตีนะครับ มันจะไม่กลับมาเนาะ เราต้องกด R นะครับ กด R มันจะเป็นการถอยตัวออกมา แล้วก็ปิด auto attack ด้วยนะครับ กด R แล้วเราก็กด T นะครับ วิธีกดไวๆเนาะ สำหรับบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า กด R แล้วกด T เนี่ยมันจะแยกมอนแยกไปตีให้นะครับ ตามระยะวงของเราเนาะ มันก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยไปครับ หนึ่งตัว สองตัวประมาณนี้เนาะ เอ้ย แต่ผมรู้สึกเหมือนว่าเราอาจจะผ่านก็ได้นะครับ ความรู้สึกมันบอกว่าผ่านนะครับ อ่ะ อันนี้เกาะใกล้แตกนะครับ รีบเรียกกลับมาบอสเลยเนาะ อ่ะ เกาะแตกแล้วเราก็กดอันตีเลยครับ ตายเรียบร้อย อ่ะ ผ่านนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ชั้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าผ่านแน่นอนเนาะ ตอนนี้ ก็เราไปดูชั้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่า นี้เดี๋ยวแจกทริคนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอ กดกล่องเสร็จเนาะ เดี๋ยวสอนอะไรสักอย่างหนึ่ง เอ้า มีตรงนี้ด้วยเหรอ ห้าที ทันไหม ฮึบ ไม่ทัน โอเค นี่ได้สอนเลยนะครับ ก็คือผ่านแน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวสอนอะไรสักอย่างก่อน ตรงนี้นะครับวิธีผ่าน ก็คือถ้าเราตีไม่ผ่านเนี่ย ตียังไงก็ไม่ผ่าน เรามาตรงนี้ครับ ปิด Auto Ability นะครับ อ่า อันนี้ผมยังไม่แน่ใจเนาะ อันนี้คือวิธีที่ผมเล่นแพทที่แล้วนะครับ แพทนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าเขาแก้หรือยังนะครับ เราปิด Auto Ability ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเปิดเนาะ แล้วเราก็ดูนะครับ ว่าตัวตัวเราเนี่ย อันติเต็มหลอดหรือยัง อ่า เต็มแล้วเรากด R ครับ มันจะปิด Auto Attack เนาะ แล้วเราก็เปิด Auto Ability กลับมาได้เลยเนาะ แล้วก็เข้าไป แต่อย่าเพิ่งกดเปิด Auto Attack นะครับ อย่าเพิ่งนะครับ เพราะว่ามอนเขาจะเกิดทีละตัวเนาะ ก็คือถ้าเกิด ตัวแรกก่อน แล้วทีนี้ถ้าตัวเราอ่ะมันไปอันติใส่ตัวแรกเนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ รอบอสเกิดนะครับ แล้วเราก็กดอันติเองได้เลย แล้วเราก็เปิด อ่า อย่างนี้นะครับ ก็คือเห็นไหมเลือดบอสเปิดมา เปิดมาปุ๊บเนี่ยหายไปประมาณสามทีแล้วนะครับ เห็นไหมอันนี้บอสจะตายไวมากเลยนะครับ เดี๋ยว ulti สักทีหนึ่ง อ่าประมาณนี้ เหลือสามทีโอเคกระจายตีมอนเพราะตอนนี้เลือดบอสน้อยกว่ามอนแล้วนะครับ มอนห้าทีนี่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับเรามากๆนะครับตอนนี้เท่าที่เห็นเนาะก็คือห้าทีเนี่ย มีอยู่สองตัวเลยนะครับเลือดก็คือเท่าบอสเลย เนาะมอนทั้งห้องนี่รวมกันนี่เท่าบอสเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาใหญ่อยู่เหมือนกันเพราะว่าทีมเราเป็นทีมตีบอสเนาะเราอาจจะตีมอนไม่ได้แรงขนาดนั้น หรือว่าถ้าผมรีบฆ่าบอสแล้วผมเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนตัวนี้โอเคอาจจะได้นะครับเดี๋ยวลองดูเนาะรอบอสตายก่อน ผมก็ปล่อยตีบอสแค่สองตัวก็พอแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเรามายืนตรงนี้เนาะมันจะ พอมีมอนหรือว่าบอสตายมันจะอ่ามาตีตัวนี้อ่านี่ประมาณนี้นะครับ โอเคตอนนี้บอสตายเรียบร้อยนะครับก็คือตายแน่นอนเนาะแล้วเราก็เปลี่ยนตัวได้เลยนะครับอ่ายังเป็น Harmony สามอยู่นะเพราะว่า ผมสลับแค่กรต้องสลับเป็นกรกับอุราฮาร่านะครับต้องสองตัวนี้สลับกันเท่านั้นเนาะทีมผม ulti เลยครับตัวนู้นจะได้ตาย เราจะได้มาลุมตัวนี้ทีเดียวเนาะอ่าตายแน่นอนครับตอนนี้ เอากด ulti อีกทีนึงก็น่าจะตายละ โอเคเรียบร้อยนะครับก็ เป็นไงครับอันนี้ trick เล็กๆน้อยๆนะสำหรับใครที่ดูคลิป อ่าดัน tower ของผมก็ เห็นไหมเร็วขึ้นสิบวิเลยนะครับก็คือเราอ่าทำแบบนี้อีกรอบนึงก็ได้นะครับก็คือ ขึ้นไปอ่ะเราก็ออกมา เหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิม อ่า trick นี้ก็ไม่รู้ว่าจะโดนแก้เมื่อไหร่เนาะก็สำหรับใครที่อยากติดบอร์ดแบบเท่ๆก็ อ่า สามารถเอาไปใช้กันได้เนาะเพราะตอนนี้เราผ่านหนึ่งร้อยแปดสิบหกแล้วแต่ละชื่อเราอยู่ไหนเอ่ย ไม่รู้ว่าอัปเดตหรือยังนะครับว่า ชื่อเรา ยังไม่มาตรงนี้เนาะก็รอไปก่อนนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลองหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับ เราก็ดูหลอด ulti นะครับตรงนี้เต็มแล้วเรียบร้อยโอเค เปิด Auto Ability ครับแล้วก็เข้าหอคอยไปเลย เหมือนเดิมนะครับอย่าเพิ่งเปิด Auto Attack เนาะเดี๋ยวมันจะไป ulti ลงมอนกันหมดนะครับ มาชั้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดอ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบหกโอเค ก็มาทำไมยังไม่ติดเมื่อกี้คือเราผ่านหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเฉยๆเนาะ นี่ชั้นนี้นะครับของแท้ เลือดมอนเก้า trillion โอ้โหหก เก้าหกสามโอ้โห เยอะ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 มากเลยครับเยอะจัด เลือดมอนนี่เยอะมากๆ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเราจะผ่านหรือเปล่า แต่ที่ผมเดาไว้ก็คือผ่าน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แน่นอนก็คือผ่านแล้วนะครับตอนนี้ ส่วน หนึ่งร้อยแปดสิบหก นี่ต้อง รอดูนะ อาจะผ่านหรือเปล่านะ แต่บอสเนี่ยตายแน่นอนเนาะ แต่ปัญหาผมก็จะติดเหมือนเดิมครับ ติดมอน ปัญหาของคนปั้นทีมตีบอสครับ เวลาลง Tower แล้วแบบ อ่า ตีมอนไม่ตายเนาะ แต่ตีบอสตายนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมต้องเปลี่ยนตัวสลับไปสลับมาเนาะ อ่า ที่ไม่ใช้มากิมะ เพราะว่า อ่า Giant มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะ ต้องใช้เป็น Black Hole นะครับ เพราะว่า Giant เนี่ยมันไม่ดีเลยนะ มันดีแค่ อ่า boost damage สองจุดห้า สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองครับ เอ้ย คูณ สองจุดห้า อะ พูดอย่างนี้ดีกว่า คูณ สองจุดห้า แล้วกันเนาะ ก็มัน มันคูณ damage เยอะครับ สองจุดห้า แต่ว่ามัน อ่า อย่าง Black Hole เนี่ยมันคูณ สอง แต่มี Attack ทั้ง มีทั้ง Attack Speed มีทั้ง Crit Chance มีทั้ง Ability Damage นะครับ ก็คือดีกว่าทุกทางเนาะ ประมาณนั้นครับ มันต้องดีกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าที่ไม่ใช้แทนตัวนี้ก็คือ ตัวนี้คือเก่งกว่าอยู่ดีนะ เพราะตรงนี้คิร้อยเนาะ อันนี้ก็อาจจะคิประมาณ เก้าสิบ กว่าเหมือนกัน แต่ว่า อย่างที่บอกไปนะครับ มันไม่มี ability damage เนาะ อย่าง Black Hole เนี่ยมันมี ability damage ครับ มันเลยโกงกว่า ประมาณนี้ เฮ้ย ผ่านนะ ผ่าน ผ่าน สแปม ulti ได้เลยครับ ตายแน่นอน โอเค เรียบร้อยนะครับ ผ่านชั้น หนึ่งร้อยแปดสิบหก เรียบร้อยเนาะ ทำเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิม ไป เราก็ออกมานะครับ ตรงนี้ มาตี dummy เก็บ ulti ก่อน ปิด auto ability ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ โอเค ติดเรียบร้อยนะครับ อ่ะ กด R ออกมา กดเปิด Auto Ability นะครับ เข้าไปใหม่ อ่า อันนี้เหมือนจะไม่คีหรือเปล่าเมื่อกี้ ทำไมเลือดมันลดน้อย อันนี้อาจจะไม่ผ่าน เพราะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่คีนะครับ เมื่อกี้เหมือนจะไม่คีเลย อันนี้เลือดสี่ที โอ้ สี่ทีประมาณ สองตัวนะครับ ที่เหลือสองทีกว่าๆก็เยอะเหมือนเดิมเนาะ ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ เกม อ่า รอบนี้อาจจะไม่ผ่านก็ได้นะ เพราะผมรู้สึกว่าตัวเราเนี่ย ตอนที่เราเข้าห้องมาครั้งแรกเนี่ย มันหายไปแค่นิดหน่อยเองนะครับ ก็คือมันไม่ค่อยคีเนาะเนี่ย ถ้าคีก็คือจะประมาณนี้เลยครับ เลือดหายแบบบึ๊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 บไปเลยนะครับ ก็คือแรงมาก ทีมตีบอสเรานี่แรงมากนะ อ่า ตรงนี้หลอดหมดตายแน่นอนครับ กด ulti ไปเลย อันนี้ไม่คีอีกแล้วนะครับ อ่า เสียเวลาตรงนี้อีกแล้วเนาะ มันไม่คีนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ๋อ เมื่อกี้ไม่ได้ใช้ตัวนี้ด้วย โอเค แต่ไม่เป็นไร น่าจะไหวอยู่นะครับ อ่า ส่วนตัวเนี่ยผมชอบกระจายเคลียร์มอนมากกว่าเนาะ จริงๆสามารถ เราสามารถแบบว่ากดฆ่าทีละตัวได้เลยนะครับ แต่ว่าผมชอบแบบกระจาย damage เนาะ เพราะว่ามันแบบเผื่อบางทีมอนมันตายนะครับ ก็เลยแบบว่าบางตัวยัง ulti อยู่เลย แต่ว่ามันตายแล้วอะไรเงี้ย มันเสียดาย ulti เนาะ ก็คือมันจะได้แบบว่าไปต่อๆกันไปแบบนี้นะครับ มันก็คือมอนตายทีมันจะตายแบบกระจายกันทั่วห้องเลยนะ แบบทยอยตายหลายๆตัวนะครับ แต่ว่าใครถนัดแบบไหนก็ได้ครับ ก็คือตีทีละตัวได้เหมือนกันเนาะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ตีมอน แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็คือประมาณนี้ น่าจะดีแล้ว อ่ะ ไม่ผ่าน อันนี้น่าจะไม่ผ่านครับ เดี๋ยวเราลองใหม่ เพราะว่าเราเข้าห้องบอสมาแล้วเราไม่คิเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเข้าห้องมาแล้วเราไม่คินะครับ ก็เลยอาจจะมีปัญหานิดหน่อย อ่ะ ปิด auto ability นะครับ เปลี่ยนตัวเรียบร้อย อ่ะ รอเกต ulti เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้เหลือแค่ของโจทาโร่นะ โอเค เรียบร้อยครับ ไป บึ๊บ บึ๊บ โอเค อันนี้เหมือนจะคิ แต่ทุกตัวหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าหายไปสามที ก็ถือว่าแรงอยู่ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าทุกตัวไหม อันนี้ไม่คีนะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือเห็นชัดๆเลยนะว่าไม่ ไม่คีเนาะ เพราะถ้าคีนี่แรงกว่านี้แน่นอนครับ อ่า อันนี้คือคี ถ้าเราอยากผ่านด่านนี้จริงๆ เราอาจจะต้องลงหลายรอบหน่อยครับ ก็คือเราต้องภาวนาให้มันคีเนาะ หลายอย่างเลย ปัจจัยมันเยอะมากนะครับ ก็คือตัวเราต้องตีติดคีแบบบ่อยๆนะครับ เกือบทุกตัวด้วยเนาะ แล้วก็ อ่า ตอนตีมอนก็ต้องคีเหมือนกันนะครับ ก็คือตอนนี้คี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามีแค่สองตัวเนาะ ก็คือโจทาโร่กับกอน แต่ว่ากอนเราไปตีมอนนะครับ อ่า เรียบร้อย บอสตาย เปลี่ยนตัวเหมือนเดิมครับ พยายามเปลี่ยนให้ไวที่สุดเท่าที่ทำได้นะ แต่จริงๆ ใครจะทำเป็นทีมแบบว่าอีกช่องหนึ่งไว้ก็ได้เนาะ แบบนี้ อ่ะ ผมทำไว้แล้วกัน ลบอันนี้ออกจะได้แบบว่ากดสลับไปสลับมาไวๆเนาะ ตรงนี้ก็ภาวนาอย่างเดียวครับ ให้ตัวเราตีติดติดคิกันเยอะๆ อ่า อาจจะได้ผ่านแน่นอนนะ เอ๊ะ ทำไมมันไม่มีตัวมาตีตัวนี้เลยนะ อุ๊ย อันนี้ damage น่าจะเกินนะครับ ตรงนี้ตายพอดี อันติเลยครับ รีบตาย โอ้ ไม่ทันนะครับ อ่า ถ้าคิ ผมว่าทัน ผมว่าถ้าคิเนี่ยทันแน่นอนนะครับ เอาใหม่เนาะ เราสามารถผ่านได้นะครับ ก็ถ้าใครไม่ซีเรียสมากก็คือ ไม่เป็นไร ปล่อยผ่านไปเนาะ แต่ว่าถ้าอยากผ่านก็คือเอาจนผ่านก็ได้นะครับ ผมอยาก ส่วนผมก็คือ อ่า อยากผ่านเนาะ เพราะว่ามันจะได้แบบว่าอยู่แถวๆนี้เนาะ ก็ถ้าผ่านนี่ก็คือเฟี้ยวแน่นอนนะครับ แล้วก็รอทำมากิมะเสร็จ ได้มาทำบอร์ดต่อแน่นอนนะครับ อ่า ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปก่อน อ่ะ เข้าไป อันนี้ไม่คีนะครับ ก็คือถ้าเรารู้ว่าไม่คีเนี่ยคือเรากดออกได้เลยเนาะ ท่านแนะนำว่าใครรีบจริงๆนะครับ ว่าถ้ามันไม่คีเนี่ยกดออกเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลา เราก็รีบออกมาทำใหม่เนาะ ก็คือถ้าไม่คีตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยก็คือ อ่า ควรออกแล้วครับ <chuckles> จริงๆนะ เพราะว่ามันแรงมากเลยนะครับ ทีมตีบอสเรา อ่า โอเค เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ เดี๋ยวตัดไปตอน อ่า เทคที่ผมคิดว่าน่าจะโอเคที่สุด หรือว่าถ้าไม่ผ่านยังไงก็คือดูกันอีกทีนะ เดี๋ยวจะทำให้แบบเต็มที่ที่สุดเนาะ ก็คืออันนี้ไม่คีอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ลงหอต่อเลยเนาะ เดี๋ยวรอบนี้ผมลองตีมอนก่อนดูนะครับ เพราะว่า อ่า ปัญหาเราอยู่ที่มอนหนักมากเลยตอนนี้ ก็คือเราตีมอนไม่ตายนั่นเองเนาะ เพราะว่าทีมเรามันเป็นทีมตีบอสนะครับ ก็คือต้องเลือกนะครับ ได้อย่างเสียอย่าง สามสิบเก้าวินะครับ เวลาที่เหลือในการตีบอสเนาะ ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือบังคับว่าต้องเปลี่ยนเท่านั้นนะ <laughs> ไม่เปลี่ยนนี่คืออาจจะไม่ผ่านนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนมาเนี่ย ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะผ่านไหมเนาะ เพราะว่าบอสเขาเลือดค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่ถ้าคีทุกครั้งที่อันติก็คือมีสิทธิ์อยู่นะครับ ผมว่ามีสิทธิ์อยู่นะ ถ้าติด critical ทุกครั้งนะ ตอนนี้ สิบสาม วิ สิบสอง วิ เจ็ดที เป็นไปได้อยู่นะครับ สาม สอง หนึ่ง เอ้ย ไม่ทันนะครับ ขาด สามจุดห้า trillion เนาะ เมื่อกี้เลือดเหลือ สามจุดห้า trillion โอเค ก็คือตอนนี้ลงยังไงก็ไม่ผ่านเนาะ ก็ตีทีละตัว หรือว่าจะตีทีละหลายๆตัวนะครับ ก็ไม่ผ่านเหมือนเดิม อ่า ก็น่าจะต้องยอมแค่นี้นะครับ ก็คือรออีกทีนึงก็คือ อ่า ทำบัฟมาคิมะเสร็จเนาะ หรือว่าทำ อ่ากรสองบัฟสองช่องได้นะครับ ก็คือดำคู่จะดำแทนตัวนี้เนาะ เพราะมันแรงกว่ากันนิดหน่อยนะครับ ประมาณสิบล้านนะ อ่า ประมาณนั้นเนาะ ก็อาจจะเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับ มันไหนก็ยังไม่แน่ใจเนาะ ก็น่าจะอัปเดตหน้าเลยเนาะ ก็คือรอเรทใหม่เข้านะครับ ก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจรับจ้างฟาร์มเนาะ ก็เพจที่ไป ไปที่เพจเต้ย ซี เอช ได้นะครับ ก็ราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเนาะ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม